ได้ยินเขาพูดว่า หลักธรรม เปรียบเสมือน เครื่องบินกับรถไฟ กูมองยังไงยังไง มันก็ใช้พลังงานเหมือนกันปะวะ เออ เครื่องบินเปิดเหมือนกำ กำเหี้ยอะไรเนี่ย กำแล้วก็วาง เงี้ยหรอ กำแล้วก็ปล่อย มันก็ใช้พลังงานเหมือนกันปะ เออ การทำงานของมันก็ใช้ระบบ มอเตอร์ หรือเปล่า หรือยังไง กูไม่เข้าใจ มันก็ใช้เครื่องเหมือนกันเนี่ยเหรอ เออ มันก็ใช้พลังงานเหมือนกัน ต่างกันตรงไหนวะ เฮ้ย เออ คนเปรียบเทียบนี่ก็ช่างเปรียบเทียบเนาะ ไอ้คนเข้าใจ มึงก็ดันเข้าใจ กูก็ดันงง หรือว่ากูโง่วะ สงสัย เฮ้ย
โทรมาปรึกษาตนเรื่องของขวดเชื่อมจิต
รถไฟ
บ่อยครั้งครับ เพราะว่าตนอยู่ในพื้นที่จนเคยมีรายการดัง
ถ้าเป็นรถไฟ ว่าต่างกันตรงไหน เครื่องบินก็บินบนฟ้า การทำงานของมันอยู่ตรงนั้น ขนส่ง การขนส่ง รถไฟก็วิ่งบนราง แต่ความเหมือนคือใช้พลังงานเหมือนกัน แล้วมันต่างกันยังไงวะ เครื่องบินเป็นกรรม เปรียบเสมือนกรรม รถไฟ เปรียบเสมือนบุญ อ๋อ มึงนั่งรถไฟไป ถ้ามึงเลือกนั่งรถไฟ กรรมก็วิ่งตามมึงไม่ทัน อย่างนั้นเหรอ กูว่าเครื่องบินมันบินไปได้เร็วได้ไวกว่ารถไฟปะวะ เปรียบเทียบกับการเดินทาง มึงนั่งรถไฟ เอ้ย มึงนั่งรถ ระหว่างมึงนั่งรถไฟกับเครื่องบิน อันไหนไปไวกว่ากันวะ อุ้ย ถ้าเปรียบเทียบอย่างนั้นนี่ กูว่ากรรมชนตูดมึงตายห่าเลยนะเนี่ย ใช่ไหม หรือยังไง เออ ไอ้คนชื่อ ฟังแล้วเชื่อ นี่ก็แปลกคน มึงวิเคราะห์กันยังไงวะ หลักวิเคราะห์ มึงใช้หลักไหนวะเนี่ย หลักสี่หรือหลักห้า หรือหลักแปด หลัก 10 แม่สุคุณแม่ไหน กูนั่งเครียดทั้งวันเนี่ยนะ กูก็คิดไม่ออก คำนวณไง เออ เครื่องบินเป็นกรรม รถไฟเป็นบุญ กรรมวิ่งตามรถไฟไม่ทัน เพราะอะไร อันไหนมันไวกว่ากัน อ้าว สงสัยอาชีพวิศวะต้องคำนวณใหม่แล้วแหละ